Alla
สวัสดีค่ะพี่น้อง
möjlig. Men
<laughs> มื้อนี้พามาเบิงสวนอีกแล้วเห็นบ่เพิ่น เบิงสวนนี่สวนหมักถั่วค่ะพี่น้อง เบิ่งหมากถั่วดูมันย่อยลงค่ะพี่น้อง เบิ่งพุ่นน่ะเบิ่งพ่อใหญ่เพิ่นย่าง เพิ่นค่ะบักถั่ว พุ่นนี่คนสวนมาซอยงานค่ะพี่น้อง <laughs> นี่ค่ะสวนถั่วมีทั้งถั่วดำมีทั้งถั่วขาวค่ะพี่น้อง เอาสิพามาเบิ่งเนาะ อันนี้มันต่อแสงแดดเอามาเบิ่งข้างข้างนี้กันค่ะ พุ่นค่ะข้างหมักถั่วอันนี้เฮาใส่ตะข่ายข้างบนค่ะพี่น้อง เวลามัน พุ่นหมากมันย่อยลงมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นหมักถั่วค่ะ พุ่นค่ะพี่น้องบักถั่วดกดกรู้สึกว่าบักถั่วดกปีนี้ค่ะใส่น้ำฮอร์โมน น้ำฮอร์โมนไข่ผงชูรสเอ็มร้อยนั่นล่ะค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะดกคัก นี่ยังหมากใหญ่แล้วแต่ก็ยังบ่ทันได้พอเก็บค่ะนี่พี่น้องนี่กำลัง นี่หวังว่าคือมื้อวันอาทิตย์วันจันทร์คือสิพอเก็บอยู่ดอกค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ ดกคักเด้ค่ะ มาเบิ่งนำกันมาเด้อเอาบักถั่วไปตำเด้อพี่น้องพุ่นน่ะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะความสุขเล็กๆน้อยๆค่ะเบิ่งหมากน้อยกำลังสิ ใหญ่ออกมา ปีหน้าสิมีพันธุ์หนึ่งมาอีกค่ะ ปีหน้าพุ่นน่ะเบิ่งดอกดูค่ะพี่น้องดอกเต็ม นี่ค่ะ พี่น้องมาชมสวนหมักถั่วนำกัน ถึงสวนบ่ใหญ่แต่ก็สวนน้อยก็แต่ก็อบอุ่นค่ะพี่น้อง อันนี้หมากใดมันใหญ่เป็นก้อนก็อันเอาไว้ถ้าเอาพันธุ์เนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่หมากนี่เอาไว้ถ้าเอาพันธุ์ นี่ค่ะพี่น้องนี่คู่นี่เอาไว้ถ้าเอาพันธุ์นี่ค่ะพี่น้องนี่ โอ้ยแสงแดดส่อง พุ่นน่ะค่ะพี่น้อง ตาเว้น เห็นบ่ค่ะพี่น้องเห็นบ่ อ่อนซ้อนนำบ่ค่ะอันนี้มานี่ก็แม่นเป็นถั่วดำค่ะพี่น้องนี่ ถั่วดำถั่วดำ นี่พันธุ์นี่ก็อีกพันธุ์หนึ่งค่ะเป็นพันธุ์คือบักถั่วฝักยาวบ้านเฮาแต่หากหน่วยบ่ยาวอันปานถั่วฝักยาวบ้านเฮาค่ะพี่น้องนี่ แต่ก็ยังกะโอเคอยู่มันกรอบดีค่ะ นี่พุ่นน่ะหมากมัน พุ่น ดูค่ะพี่น้องพุ่นน่ะ มันเห็นบ่ค่ะ นี่ก็หน่วยมันเป็นก้อนก็ไว้ถ้าเอาแนวค่ะพี่น้องไว้ถ้าเอาเม็ดมัน นี่เนาะ นี่หน่วยใหญ่ๆก็ไว้ถ้าเอาเม็ดมันค่ะพี่น้อง เอาใบมันแต่เอาสิพามาเบิ่งทางนี้อีกค่ะบัดนี้ นี่ค่ะโอ้ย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 เกาะ นี่ก็ข้างนึงอีกค่ะ นี่ก็ข้างถั่วคือกันค่ะ ฝั่งนี้ค่ะพี่น้องนี่ นี่เนาะ พุ่นน่ะ บักถั่ว รู้สึกว่าบักถั่วดกดกค่ะพี่น้องปีนี้ พุ่นน่ะ เต็มเต็มเลยค่ะ พุ่นน่ะ เบิ่งนะ ว่า ปิดบักแตงมาตำส้ม สมกันกับบักถั่ว อันนี้ก็บักเขือเทศค่ะพี่น้องนี่ เขือเทศกำลังมีหมาก กำลังมีลูก จ้ะ นี่ค่ะพี่น้องนี่ บักเขือเทศก็กำลังสิใหญ่ กำลังสิใหญ่ค่ะพี่น้อง กำลังสิใหญ่ นี่ จั่งหน่วยมันเป็นก้อนจั่งซี้จ้า ก็เอาไว้ถ้าเอาแนวเอาพันธุ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ เอาไว้ถ้าเอาพันธุ์เอาแนวค่ะ นี่ ไว้ถ้าเอาแนวเอาพันธุ์ค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะ พามาเบิ่ง โอ้ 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 ล้ม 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 เกาะไม้ อึบ เกาะไม้ เกาะไม้ นี่ค่ะพี่น้อง เห็นบักถั่ว เห็นบักถั่ว บักถั่วมานำกัน นี่เนาะ จั่งหน่วยใหญ่ๆจั่งซี้ก็ไว้ถ้าเอาแนวเอาพันธุ์ค่ะพี่น้องนี่ มาชมนำกัน ค่ะ ไม่เยินแบต่อค่ะพี่น้อง นี่ ยายจ๋าสิพามาเก็บลูกไม่เยินแบ ไปเฮ็ดไอ้แยมเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เพิ่นค่ะ ลูกไม่เยินแบ ไปเฮ็ดแยมค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ค่ะพี่น้อง มาเด้อ มาเก็บนำกันค่ะพี่น้อง พุ่นน่ะค่ะ ไปทางในพุ่นหลายนะคะ พี่น้องมาเก็บนำกัน อยู่สวนเอง ปลูกเอง กินเองค่ะ ปลูกเองกินเอง นี่เนาะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็พามาเบิ่งลูกฟักทองค่ะพี่น้อง มีอยู่ฟักทองสิได้กินอยู่ดอกค่ะ <laughs> ลูกบ่ใหญ่ค่ะพี่น้อง สถานที่ปลูกก็บ่เหมาะค่ะ นี่ <laughs> อยู่ฝั่งพุ่นก็มีอยู่ นี่แหละค่ะพี่น้อง นี่แหละลูกฟักทองสิได้กิน เข้ามาในแบคคูดค่ะพี่น้อง ก็มีต้นมะระ มียอดมะระกำลังสิเป็นลูกน้อยค่ะ กำลังสิเป็นลูกเป็นผลน้อยค่ะพี่น้อง ก็พอได้กินว่าแม่ยังใบเก็บไปใส่แกงเห็ดละเด้ค่ะพี่น้อง นี่ใบผักตำลึง ผักตำลึงก็มีค่ะพี่น้องก็สิได้เก็บไปใส่แกงต้มจืดอยู่เนาะนี่เนาะ นี่ เห็นบ่ยอดตำลึงกำลังสิแตกออก นี่แหละค่ะพี่น้องกำลัง มาส้มสวนนำกันค่ะ มันนี่พริก มาเบิ่งในพริกยาจ๋า เป็นลูกเป็นดอกเป็นหมากดกดกค่ะพี่น้องนี่ กำลังใหญ่ อันนี้คือปลาพริกค่ะ ปลาพริก นี่ก็คือแมงลัก แมงลักปลูกใส่กระถาง นะพี่น้องเนาะ นี่เอาไว้เฮ็ดแนวเฮ็ดพันธุ์ก็ได้จ้านี่ ปลูกใส่อยู่ในกระถาง มีอยู่ในกระถางค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า นี่มาเบิ่งมาส้มพาพี่น้องมาเบิ่งสวนส้มสวนนำกันเนาะค่ะ โอ้ย โอ้ยไม้ตกใส่หลังบัดนี้ก็ใบกะเพราค่ะพี่น้อง มีใบกะเพรามีค่ะ กะเพรากำลังสิงาม นี่ค่ะพี่น้อง นี่ก็สะระแหน่ค่ะพี่น้อง เฮาหนีบแล้วหนีบอีกหนีบแล้วหนีบอีกค่ะพี่น้องนี่ งามขึ้น นี่ต้นหอม ต้นหอมนี่เฮาก็หนีบใบมันไปกินเนาะพี่น้องเนาะนี่ หนีบแล้วก็ป่งขึ้นเฮาก็หนีบไปกิน แล้วค่ะพี่น้องเฮาคันมักเฮ็ดมักทำอยู่ไสก็บ่อดกินเด้ค่ะพี่น้อง จ้ะ มีถั่วมีนี่พุ่นน่ะสลัด ก็มีหลายอย่างพุ่น สลัดพี่น้อง เอานี่แหละพี่น้องเอามาเที่ยวหัวเที่ยวสวนนำกันเนาะค่ะเนาะ นี่สวนสลัดอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อค่ะ จากช่องยาจ๋าสวีเดนค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะที่มาติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ